หลายคนที่ติดตามเกมลูกหนังเมืองผู้ดีมาอย่างยาวนานคงทราบกันดีว่าการพบกันของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบหงส์แดงลิเวอร์พูลถือเป็นเกมลูกหนังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเกาะอังกฤษ ดังที่เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันตำนานกุนซือแห่งโอลด์แทฟฟอร์ดได้เคยกล่าวเอาไว้ว่าการพบกันของทั้งสองทีมคือเกมแห่งฤดูกาลเพราะมันคือการพบกันของสองสโมสรที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดบนประวัติศาสตร์ลูกหนังแห่งเกาะอังกฤษ และอาจรวมไปถึงสองทีมที่มีฐานแฟนบอลมากที่สุดในโลกอีกด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด คือจำนวนรวมถ้วยแชมป์ที่ทั้งสองทีมผลัดกันครองความยิ่งใหญ่บนถนนสายลูกหนังต่างๆโดยแบ่งเป็นของทีมจากถิ่นเมอร์ซีไซด์จำนวน ห้าสิบเก้า ครั้ง และยอดทีมจากเมืองแมนเชสเตอร์ หกสิบสอง ครั้ง ซึ่งหลายคนนิยามกันว่ามันเป็นเกมการแข่งขันที่มีอะไรมากกว่าเกมฟุตบอลเพียงหนึ่งเกม ตำนานการชิงดีชิงเด่นของทั้งสองสโมสรที่ได้กลายมาเป็นคู่อริตลอดกาล อาจต้องย้อนหน้าประวัติศาสตร์ไปที่ศตวรรษที่ สิบแปดถึงสิบเก้า ซึ่งเป็นช่วงปฏิวัติอุตสาหกรรมของประเทศอังกฤษ โดยลิเวอร์พูลถือได้ว่าเป็นเมืองท่าอันดับต้นๆของโลก ในขณะที่เมืองแมนเชสเตอร์ก็กำลังเฟื่องฟูสุดขีดในด้านอุตสาหกรรม ทว่าสินค้าต่างๆของพวกเขาผ่านทางเรือเท่านั้น ทำให้ต้องเสียค่าธรรมเนียมมหาศาลให้แก่ทางเมืองลิเวอร์พูล สภาเมืองแมนเชสเตอร์จึงตัดสินใจขุดลอกคลองเดินเรือเมืองแมนเชสเตอร์ และเปิดใช้อย่างเป็นทางการในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ เป็นเหตุให้เรือสินค้าสามารถเดินทางไปยังท่าเรือเมืองแมนเชสเตอร์ได้โดยตรง ทำให้เศรษฐกิจในเมืองลิเวอร์พูลซบเซาลงไปและชาวเมืองตกงานเป็นจำนวนมาก นับเป็นสาเหตุที่ทำให้ทั้งสองเมืองกลายมาเป็นคู่อริกันอย่างสิ้นเชิง บนสงครามแห่งเกมฟุตบอลทั้งสองสโมสรก้าวมาเป็นมหาอำนาจในเวลาใกล้เคียงกัน ทีมดังจากถิ่นเมอร์ซีไซด์คว้าแชมป์ลีกสูงสุดครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อย ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยหนึ่ง ขณะที่ฝั่งยูไนเต็ดทำได้ในเวลา เจ็ด ปีต่อมาจากนั้นในช่วงกลางยุค หกสิบ ทั้งสองทีมก็กลายมาเป็นคู่อริกันอย่างสิ้นเชิงโดยยุคนั้นปรมาจารย์ลูกหนังของลิเวอร์พูลอย่างบิลแชงลีย์ต้องขับเคี่ยวความเป็นหนึ่งแดนผู้ดีกับเซอร์แมตต์บัสบี้ตำนานกุนซือของยูไนเต็ดโดยทั้งสองทีมผลัดกันเป็นแชมป์เพียงสองทีมเท่านั้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด และจากสาเหตุข้างต้นทำให้ชาวลิเวอร์พัตเลียนและชาวแมนคูเนียนเป็นคู่ปรับในเกมลูกหนังไปโดยปริยายเพราะฟุตบอลเป็นกีฬาอันดับหนึ่งของแดนผู้ดี แม้ว่าทางยูไนเต็ดของเซอร์แมตต์บัสบี้จะสร้างผลงานระดับ masterpiece เมื่อประกาศศักดาเป็นเจ้ายุโรปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด แต่ทว่าหนึ่งปีต่อมาหลังจากที่เซอร์แมตต์บัสบี้ได้ก้าวลงจากหัวเรือใหญ่ของถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ด แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ตกต่ำอย่างน่าใจหาย สวนทางกับลิเวอร์พูลที่เถลิงบัลลังก์แชมป์ก้าวเป็นเบอร์หนึ่งของเกาะอังกฤษอย่างแท้จริง โดยเฉพาะทศวรรษที่ เจ็ดสิบ และ แปดสิบ ภายใต้การคุมทัพของยอดกุนซือไล่ตั้งแต่บิลแชงลีย์ บ๊อบเพลสลีย์ไปจนถึงโจเฟแกน ทีมดังแห่งถิ่นเมอร์ซี่ไซด์สามารถลั่นกลองแชมป์ลีกสูงสุดได้ถึง สิบเอ็ด ครั้ง บวกกับแชมป์ยูโรเปียนคัพอีก สี่ สมัย จนได้รับการขนานนามว่าเป็น Red Machine หรือเครื่องจักรสีแดง จากการเล่นที่บทขยี้คู่แข่ง โดยไม่มีใครเอะใจว่าการเปลี่ยนแปลงบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้น เมื่อชายนามอเล็กเฟอร์กูสัน เดินเข้าสู่ชายคาโอลด์แทฟฟอร์ดที่ร้างราจากการเป็นแชมป์ลีกสูงสุดตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก จนกระทั่งในฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ได้มีการปรับเปลี่ยนโครงสร้างจากลีกเดิมมาเป็นพรีเมียร์ลีกและปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดภายใต้การฟูมฟักของอเล็กเฟอร์กูสัน พวกเขาก็ได้เถลิงบัลลังก์แชมป์เป็นลีกสูงสุดได้ทันที สิ้นสุดการรอคอยของสาวกเรดเดวิลที่ยาวนานถึง ยี่สิบหก ปี และนั่นคือปฐมบทที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงขั้วมหาอำนาจลูกหนังบนเกาะอังกฤษ เพราะตลอดการคุมทัพของเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันภายใต้ขุนพลนางกระเดื่อง ไล่ตั้งแต่เอริกคันโตนา เหล่าแข้ง Class of เก้าสิบสอง จนถึงหัวหอกจอมถล่มประตูโรบินฟานเพอร์ซี่ ยูไนเต็ดสามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกไปครองถึง สิบสาม สมัย ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอีก สอง สมัย และยังไม่นับแชมป์อื่นๆ อีกมากมาย และปัจจุบันยูไนเต็ดกลายเป็นทีมที่ครองแชมป์ลีกสูงสุดถึง ยี่สิบ สมัย ปล่อยให้หงส์แดงลิเวอร์พูลคู่แค้นตลอดกาลกลายเป็นยักษ์หลับที่ไม่ได้สัมผัสแชมป์ลีกสูงสุดมานานกว่า ยี่สิบสาม ปี แม้จะมีแชมป์อื่นๆ มาแทรกให้เหล่าสาวกเดอะค็อปได้ชื่นใจกันบ้าง แต่คงไม่มีความสำเร็จครั้งไหน ที่จะทำให้พวกเขาปลาบปลื้มไปกว่าการได้กลับมาเป็นเบอร์หนึ่งของเกาะอังกฤษอีกครั้ง และวันที่ สิบหก มีนาคม มหากาพย์แห่งลูกหนังแดนผู้ดี ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับลิเวอร์พูลได้วนกลับมาอีกครั้งเป็นครั้งที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า โดยครั้งนี้กลับมาเป็นคิวของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ต้องเปิด Theatre of Dream ต้อนรับอาคันตุกะจากลุ่มน้ำเมอร์ซีไซด์อย่างหงส์แดงลิเวอร์พูลโดยพลพรรคเรดเดวิลภายใต้ The Chosen One เดวิดมอยส์ที่ถึงแม้จะโชว์ฟอร์มในฤดูกาลนี้อย่างน่าผิดหวัง แต่พวกเขาก็ยังเป็นก้างขวางคอชิ้นโตของเหล่าเดอะค็อปที่จะกลับสู่เส้นทางความยิ่งใหญ่อีกครั้ง ขณะที่หงส์แดงลิเวอร์พูลที่โชว์ฟอร์มร้อนแรงตั้งแต่ต้นฤดูกาลจนถึงขณะนี้ จากการช่วยกันถลุงประตูของสองยอดกองหน้าอย่างลุยส์โซัวเรสและแดเนียลสเตอร์ริดจ์ลิเวอร์พูลภายใต้การกุมบังเหียนของแบรนดอน ร็อดเจอร์จะสามารถเถลิงอำนาจคืนสู่จุดสูงสุดของลีกเมืองผู้ดีได้หรือไม่ศึกแห่งศักดิ์ศรีเกมแดงเดือดนัดนี้ใครจะเป็นฝ่ายกำชัย ติดตามการถ่ายทอดสด สิบหก มีนาคม เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง Stadium One ที่ ซี ที เอส ที่นี่ที่เดียว